ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยคลิปนี้ก็มาดู ขั้นตอนการเหวี่ยงทราย หรือว่าดิน หรือว่าโคลน ขึ้นขอบข้าง คู น่าจะเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมมาได้เลยนะครับ ครับก็วันนี้วันที่ หนึ่งพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่หรือสองห้าหกเจ็ดนะมาดู เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม กันต่อเนื่องเป็นคลิปที่สอง นะหลังจากที่เราได้ลอกตรงนี้ขึ้นมานะแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็เหวี่ยง ทรายขึ้นไป ขึ้นขอบ ขอบเอ่อขอบทางน้ำนะขอบทางน้ำ นั่งตรงนี้โคตรเมื่อยเลยวะเดี๋ยวเปลี่ยนที่นั่งแป๊บนะ โอเคเปลี่ยนที่นั่งแป๊บนะไม่ไหวเมื่อยก้นซะเหลือเกินนี่ตรงที่เราลอก นะและตรงนี้ก็จะเป็นคู ก็คือน้ำใต้ดินมันน่าจะมี นะครับเพราะว่ามันซึมมา เนี่ยเห็นไหม มันซึมมาจากข้างล่างนี่ตรงนี้เป็นสายน้ำมาเลย นั่นก็คือถ้าได้ลอกยาวนะหรือว่ามีงบประมาณในการ ลอกอะไรพวกนี้เนี่ยก็น่าจะจะได้นะถ้าแมคโครใหญ่เนี่ยน่าจะโอเคเลยแต่ถ้าแมคโครเล็กเนี่ยมันมันข้อจำกัด นะครับความยาวของบูมอาร์ม ช่วงสวิงแล้วเนี่ยนะมันเหวี่ยงยากแล้วผมมองว่าถ้าตัวใหญ่ นะ ตัวใหญ่ถ้า ตัวใหญ่เนี่ยขุดแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงข้างเหวี่ยงข้าง ก็น่าจะช่วยได้นะแต่ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างที่จะสูงแหละผมบอก มองดูแล้วน่าจะใช้งบสูงอันนี้เราเกษตรกรก็ต้องปล้ำตัวกันเอง นะปล้ำทำกันเอาเอง นะตามกำลัง นะบางคนก็ต้องทำอะไรไม่ได้นะก็ต้องปล่อยให้มันตายเลยนะทุเรียนยืนต้นตายเสียดายเสียดาย ต้นใหญ่โตมโหฬารแล้วนะ ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน หน้าแล้งปีนี้มันหนักหนาซะเหลือเกิน นี่ก็คือท่อนะที่โชเฟอร์ ปล่อยลงมา ปล่อยลงมาจากรถนะครับนี่ก็คือใช้ท่อต่อลงในบ่อนี่เลย นะถ้าไม่ใช้ท่อต่อเนี่ยไอ้พวกคันดินอะไรพวกนี้นะมันก็จะ พาดินลงมาด้วยนะแล้วก็ต้องลอกบ่อยๆนะมันก็ต่อท่อให้มันลงใน จุดที่มันดูดน้ำเลย น้ำมันก็แพงนะ เออหนึ่งพฤษภาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนมาตรฐานน้ำมันใหม่เป็นยูโรห้าแล้วนะเดี๋ยวพูดคุยกันสักเล็กน้อย นะเหลือเฉพาะ บี เจ็ด กับ บี ยี่สิบ นะบ้านเราปั๊มตามชนบทเนี่ยก็น่าจะมีแต่ บี เจ็ด นะ ไม่รู้อะไรของมันเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปรับ บี เจ็ด มั่ง บี สิบ มั่ง บี ยี่สิบ มั่งอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะ เอาสัก บี หนึ่งเหอะนะ นะก็เลิกอุดหนุนน้ำมันดีเซลแล้วนั่นทำให้ ราคาน้ำมันดีเซลก็ค่อนข้างที่จะแพงพลุ่งพล่านนะแต่เพื่อนบ้านก็ยังถูกกว่าเราเยอะเลย ไม่รู้ทำไมบ้านเราของข้าวของอะไรมันแพงนะ เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะ แต่ว่ากลับกันในพวกพืชผลทางการเกษตร กับราคาตกต่ำ นะปาล์มวันนี้นะวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่นะก็สี่บาทสามนะลานเทขนอม นะไม่รู้จะลงอีกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่อย่าลงอีกของเราก็จะใกล้รอบจะตัดแล้ว นะ หวังว่าคงขึ้นให้หน่อยก็ดี หนักนะแต่ว่าทุเรียนน่าจะแพงแหละเพราะว่าทุเรียน มัน ตายเยอะขาดน้ำเยอะนะมันก็เลยน่าจะแพงหน่อย แพงแน่แล้วไม่จะแพงหน่อยนะโลสามร้อยน่าจะได้เห็นนะ ใครมี มีผลขายในหน้านี้เนี่ยก็โอเคเลยนะ มาดูแนวโชเฟอร์ขุดขุดยังไงนะนี่ผมดูงานแล้ว เราน่าจะเอาไอ้ร่องน้ำตรงเนี้ยมาไว้ตรงกลางและตรงนี้ก็ทำเป็นคัน นะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ดินมันไหลลงมาเศษกิ่งไม้อะไรไหลลงมานะ มันน่าจะ work กว่านะแต่โชเฟอร์ไม่รู้มันจะทำไงมันของมัน นะ เนี่ยถ้าเป็นคันให้แมคโครเดินได้เดินได้ทั้งสองฝั่งนะตรงกลาง เป็นร่องน้ำขนาดใหญ่นะเดี๋ยวกะว่าจะไปลากน้ำฝั่งนู้นมา ฝั่งนู้นเนี่ยจะไม่มีหัวดูดน้ำนะที่สอบถาม เอ่อชาวบ้าน ละแวกใกล้ๆนะแม่จ้า จะไม่มี หัวดูดน้ำส่วนมากฝั่งนู้นเนี่ยเป็นทุเรียนเยอะนะเขาจะเจาะบาดาลแล้วขุดสระขนาดใหญ่เลยผมไปดูแล้วโอ้โหสระใหญ่โต อลังการงานสร้างนะแต่โซนฝั่งนี้เนี่ยก็จะใช้น้ำจากคู คูเนี่ย ก็คือมันกล่าวว่าจะมามันจะมาขุดแค่ตรงนี้อย่างเดียวแน่เลย โอเคเราไปถ่ายกวางนู้นดีกว่า นี่ก็อีกมุมมุมมองหนึ่งมุมมองนะตรงนี้เป็นทางขึ้นทางลง นี่หัวดูด กำลังหาตะภาพอยู่นะเมื่อกี้มีตะภาพน้ำด้วยไปซะแล้ว หัวดูดมันมีทรายมันปนมา มันจะพังอ่ะ มันต้องตั้งไมโครให้ดีนะพังได้นะ เห็นไหมพังแล้ว ยามยามไม่ได้นะดินพวกนี้ ที่ผมถึงบอกไงว่าขุดตรงกลางแล้วก็ทำให้แมคโคร ไปทั้งสองข้างได้ไอ้ดินพวกนี้หยับ ใจเชื่อใจไม่ได้ มันพังถ้าพอพังเนี่ยแมคโครอาจจะ พลิกคว่ำได้อันตรายนะ การทำแมคโครเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้ความชำนาญการ นะเราเนี่ยก็เป็นมือใหม่นะขุดเขิดอะไรก็ไม่ค่อยชับหรอก นั่นก็พยายามหัดเรื่อยๆนะครับ ถ้ามืออาชีพเนี่ยเขาก็มีเทคนิคแตกต่างกันไป นะ มีเทคนิคแตกต่างกัน เรามือใหม่ได้แค่นี้ก็เอาแล้วนะ ขับลงจากเทรลเลอร์เป็นก็เอาแล้วนะสำหรับผมเนี่ย
เอาชักกลับกลางไง
อืม
ชักเป็นร้องกลางไง
อืมเล็งให้ก้าวกลางไอ้นี่กรอบ ชักไม่ แล้วตรงนี้ก่อน ไม้นั้นเลยนั่นนะไม่พื้อเว้นไว้ได้ เดี๋ยวแตกอีกอะ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละกัน นะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้ามีเทคนิคดีๆในการ เอ่อลอก คลองสระเก่าเนี่ยลองคอมเมนต์กันได้นะสำหรับเราเนี่ยมือใหม่ นะก็หัดทำไปตามภาษา สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม